คำขวัญตำบลสวนจิก สวนจิกแดนคนดี สตรีสาวใจโสภี สูงค่าเครื่องจักสาน ตำนานบุญสงกู่ ป่าดงดูแสนสวย ร่ำรวยยาเส้น งามเด่นพระธาตุนารายณ์ ยิ่งใหญ่รำกองยาว ตำบลสวนจิกมีพื้นที่ทั้งหมด 16,884 ไร่ ตำบลสวนจิกมีประชากรทั้งสิ้นจำนวน 5,247 คน แยกเป็นเพศชายจำนวน 2,455 คน แยกเป็นเพศหญิงจำนวน 2,792 คน ประชากรในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกร อาชีพหลักคือการทำนา อาชีพเสริมคือการเลี้ยงสัตว์ การทอผ้า การปลูกยาเตอร์กีต อาณาเขต ทิศเหนือ ติดกับตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ ทิศตะวันออก ติดกับตำบลเมืองเปลือย ตำบลหนองใหญ่ อำเภอศรีสมเด็จ ทิศใต้ ติดกับตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ ทิศตะวันตก ติดกับตำบลโนนพิบาล อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม กศน.ตำบลสวนจิก สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่บ้านสนามชัยหมู่ที่ 13 ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด กศน.ตำบลสวนจิก จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2543 โดยใช้อาคารที่ทำการบริหารส่วนตำบลหลังเก่า เป็นสถานที่จัดตั้งกศน.ตำบล ต่อมาในปีพุทธศักราช 2553 กศน.ตำบลสวนจิก ได้รับงบประมาณจัดสรรจากส่วนกลางในการก่อสร้างอาคารสำนักงานกศน.ตำบล ณ ที่สาธารณประโยชน์ บ้านสนามชัย หมู่ที่ 13 ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด และดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2553 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2554 กศน.ตำบลสวนจิก ได้ดำเนินการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา จากนักศึกษาและประชาชนพื้นที่กศน.ตำบล และเครือข่าย เพื่อปรับปรุงอาคารเพิ่มเติมให้เสร็จสมบูรณ์และสวยงามคงทนถาวร พร้อมที่จะใช้เป็นที่จัดกระบวนการเรียนให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลสวนจิกจนถึงปัจจุบัน โดยมีพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ มีพื้นที่ในความรับผิดชอบจำนวน 14 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ 1 บ้านสวนจิก หมู่ 2 บ้านหนองแวงยาว หมู่ 3 บ้านหนองไฮ หมู่ 4 บ้านกล้วย หมู่ 5 บ้านป่าแห หมู่ 6 บ้านเหล่ากุด หมู่ 7 บ้านป่าเวอร์ หมู่ 8 บ้านเหล่าอาราง หมู่ 9 บ้านหนองคูคำ หมู่ 10 บ้านดอนน้ำคำ หมู่ 11 บ้านหนองไร่ หมู่ 12 บ้านกอก หมู่ 13 บ้านสนามชัย หมู่ 14 บ้านหัวหนองแวง กศน.ตำบลสวนจิก อยู่ห่างจากอำเภอศรีสมเด็จประมาณ 8 กิโลเมตร อยู่ห่างจากจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ 25 กิโลเมตร โครงสร้างการบริหารงาน กศน.ตำบลสวนจิก โดยมีนางเจรนัยมลาดวง เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีสมเด็จ นายกิติละครสิงห์ ตำแหน่งครู นายนิวัฒน์ภาคมลึก ตำแหน่งครูอาสาสมัคร นางจิราพรอัคเสริญ ตำแหน่งหัวหน้ากศน.ตำบลสวนจิก เครือข่ายในพื้นที่ นายเชษฐาลาดนาเลา ตำแหน่งครูสรช.กศน.ตำบลสวนจิก มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 63 คน แยกเป็นนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 26 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 35 คน การดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลสวนจิก รูปแบบการเรียนรู้ของกศน.ตำบลสวนจิก ส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้แบบพบกลุ่ม การเรียนรู้แบบทางไกล การเรียนรู้ตามอัธยาศัย การเรียนรู้ผ่านรูปแบบโครงการต่างๆ เช่น โครงการติวเข้มก่อนสอบปลายภาค โครงการอบรมลูกเสือเบื้องต้น โครงการ Reading for Learning เนื่องในวันวาเลนไทน์ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย นักศึกษากศน.
กศน.ตำบลสวนจิก จัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ ประเภทช่างพื้นฐาน การต่อยอดอาชีพเดิม ดังนี้ กลุ่มสนใจหลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง ได้แก่ กลุ่มจักสานไม้ไผ่ กลุ่มสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก กลุ่มการทำปลาร้า การทำปลาทูหอม กลุ่มปลูกผักสวนครัว การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้กับทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะ ผู้สูงอายุ ผู้ไม่รู้หนังสือ ที่สอดคล้องกับความต้องการ ความจำเป็นของแต่ละบุคคล และมุ่งเน้นให้ทุกกลุ่มเป้าหมาย มีทักษะการดำรงชีวิต ตลอดจนสามารถประกอบอาชีพ พึ่งพาตนเองได้ มีความรู้ ความสามารถในการบริหารจัดการชีวิตของตนเอง ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โดยการใช้หลักสูตร และการจัดกระบวนการเรียนรู้ แบบบูรณาการในรูปแบบของการฝึกอบรม การประชุมสัมมนา การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดกิจกรรมจิตอาสา การสร้างชุมชน นักปฏิบัติ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบต่างๆ ให้กับประชาชน เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง และมีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสม ตามทิศทางการพัฒนาประเทศ สู่ความสมดุลและยั่งยืนในยุคปัจจุบัน การศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมให้มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ ตำบลสวนจิก เพื่อการถ่ายทอดองค์ความรู้ จัดกิจกรรม เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ในชุมชนได้อย่างทั่วถึง จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาความสามารถในการอ่านและศักยภาพการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลสวนจิก ได้ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ โดยทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น กิจกรรมจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ กิจกรรมปลูกป่า ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ การทำงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานกศน.เพื่อให้ทันกับความต้องการของชุมชน เช่น การสอนการทำหน้ากากผ้าอนามัย การทำเจลแอลกอฮอล์ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงภาวะโรคระบาดโควิด-19 การดำเนินการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Google Classroom กศน.ตำบลสวนจิก จะร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อโอกาสและคุณภาพทางการศึกษาของประชาชนทุกช่วงวัย ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปรัชญาคิดเป็น